สวัสดีค่ะ ชื่อ กัญจนัทเชษฐบุตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อมิ้นมาจากสโมสรบัณฑิตเอเชียค่ะ ชอบเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กค่ะ มีอาจารย์ที่รู้จักค่ะ เขาแนะนำให้ไปเข้าโรงเรียนกีฬาค่ะ ก็โอเค เพราะเราก็ชอบอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเข้าไปปีแรกก็มีคัดทีมชาติพอดี แล้วก็เราก็เลยไปคัด แล้วก็ติด ก็ได้เล่นฟุตบอลมาตั้งแต่ตอนนั้น ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่สามารถทำประตูได้ เพราะว่าหนูไม่ได้คิดเรื่องทำประตูนะคะ แต่ละปี เพราะว่าขอแค่ทีมชนะในแต่ละเกมก็พอแล้วค่ะ ที่มาอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะมีอาจารย์มีเพื่อนที่คอยให้กำลังใจมีครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งก็ท้อเหมือนกันค่ะ หนูว่าทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งอดทน หัวใจ ร่างกาย มันหมดทุกอย่างเลยค่ะที่อยู่ตรงนี้ได้ค่ะ ก็คือตั้งใจ ทำตามความฝันตัวเองค่ะ ถ้าอยากเล่นจริงๆเราก็ ฝึกซ้อมแล้วก็หาทีมเล่น แล้วก็ค่อยพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากเล่นฟุตบอลด้วยนะคะ อันดับแรกขอบคุณดร.กสมธนวงศ์ค่ะ ผู้จัดการทีมแล้วก็ขอบคุณโค้ชหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนแล้วก็สตาฟโค้ชที่อยู่ของทีม BGC บัณฑิตเอเชีย และต้องขอบคุณจริงๆคือ เพื่อนเพื่อนร่วมทีมน้องแม่ครัวที่อยู่ทีมที่อยู่แคมป์ของหนูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือครอบครัวค่ะ ขอบคุณสมาคมฟุตบอลค่ะที่ช่วย support แล้วก็จัดลีกแข่งขัน ขึ้นมาเพื่อให้ฟุตบอลหญิงของเราได้แข่งขันกัน แล้วก็ได้โชว์ความสามารถของแต่ละคนเพื่อจะมาติดทีมชาติ ขอบคุณมากๆค่ะที่จัดลีกฟุตบอลหญิงขึ้นมา ขอให้จัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ตลอดไปนะคะ